ตะกี้นี่เฮ็ดจากไรไรนึงมั่งเนี่ยอาจารย์จำได้ตะกี้มันอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
บุกหลายปานไหน
สี่ร้อยต้นครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยต้นหนึ่งได้จักบาทครับ
ได้เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นเมื่อนี้เฮามาอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครมาติดตามเรื่องราวของความสำเร็จของโครงการสกลนครโมเดลครับไอ้ดินำครับมื้อนี้เฮามาอยู่ที่สวนกล้วยหอมทอง
ส่วนกล้วยหอมทองครับผม
กับวิสาหกิจกล้วยทองสกลนครโมเดลได้ประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้พี่น้องป้องไปถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมของสกลนครโมเดลที่สามารถพลิกชีวิตเกษตรกร
ครับผม นครแมน
กับเรื่องราวของกลุ่มวิสาหกิจกล้วยทองสกลนครโมเดลไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
ถูกต้องครับ
มองนี้มีเรื่องของกล้วยหอมทองที่เคยนำเสนอไปว่าเป็นกล้วยหอมทองที่พลิกชีวิตให้เกษตรกรบ้านเฮาครับพระอาจารย์ ปีนี้ปีที่สองวะครับนี่
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดรอบที่สองแล้วแม่นบ่
รอบที่สองครับ
รอบที่สอง
ขยายพื้นที่
ครับผม
ตะกี้ตะกี้นี่เฮ็ดจากไรไรนึงมั่งเนี่ยอาจารย์จำได้ตะกี้มันอยู่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
ครับผม
ไรนึง
มองนี่
ครับ
ไร่เดียว
ไร่เดียวครับ
ไรเดียวอันบุกหลายปานใด
สี่ร้อยต้นครับ
สี่ร้อย
สี่ร้อยต้นหนึ่ง
เฮ็ดบัญชีไว้อยู่บ่
ไว้อยู่
เฮ็ดไว้ไว้อยู่
เฮ็ดไว้อยู่ได้เงินจากบาทสี่ร้อยต้นนั่นไร่เดียวบ่
ครับ
ได้จักบาทครับ
ได้เจ็ดหมื่นค่ะ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
เป็นแน่ได้บาทนี่
ปลูกกล้วยไร่เดียวได้เจ็ดหมื่นอีพ่ออีแม่ค่อยพี่น้องป้องไปอันนี้บ่ได้ตัวเขาละหวะ
บ่
บ่ครับ
ตัวพาบ่ได้เด้
บ่ เออเฮ็ดตัวพระอาจารย์
ตัวพระบาปเลย
เออตรงนี้ปลูกได้ระยะเวลาเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
เจ็ดเดือนน่ะค่ะ
เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนบ่นี่
เจ็ดเดือน
ค่ะ
เริ่มออกปลีออกอีหยัง
ค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ
เจ็ดเดือนปุ๊บแล้วสวนนี้นี่มันสิอยู่นำเฮาได้ได้นานปานใดครับ รอบหนึ่งของสวนที่เฮาก่อนเฮาสิมา
เขาจะเก็บหน่วยได้
แปดเก้าเก้าเดือน
กับ นับอีกสองเดือนก็สิเริ่มตัด
ตัด
เริ่มตัด
อืม
งวดแรกน่ะค่ะ
อืมตัดหน่วย
มันก็ตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆน่ะค่ะ
ครับ ตัดไปเรื่อยๆมันสิระยะเท่าใดบัดนี้
จน ประมาณเป็นปีมั้ง
เป็นปีเลย
ค่ะถ้ามัน
จังเฮาจะได้เปลี่ยนรุ่น
ค่ะ
รุ่นที่หนึ่งได้แล้วหนึ่งไร่เจ็ดหมื่นบาท
ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้รุ่นที่สองครับ
รุ่นสอง
รุ่นสอง
รุ่นสองอีกสองอีกสามไร่
ปลูกกล้วยหอมแบบนี้แล้วนี่ มันเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินเฮาจังใดแน่เว้าปันฟังแน่ครับ
ก็พอได้ใช้หนี้ใช้งวดรถเนาะค่ะเนาะ
บ่
ก็มีความรับผิดชอบก็เลยต้องพากันอันนี้ ถ้าปลูกแต่มันมันก็บ่พออะนะคะ
บ่
<chuckles>
แล้วมีหม่องขายเลยแม่นบ่เขาเจ้ามารับหรือว่าเฮาเอาไปส่ง
ส่งนำพระอาจารย์ค่ะ
วิสาหกิจเฮาเนี่ย
ก็ส่งวิสาหกิจแมน
ค่ะ
มีส่ำใดส่งเลย
แม่นครับ
ค่ะ
ครับ
เอารับเบิด
เพิ่นรับเบิดเลยบ่
ค่ะ เพิ่นก็ส่งโรงงานเนาะค่ะ
เอา
บ่ได้ขายแต่กล้วยเลยครับ อันนี้ อันนี้ได้ขายนอ
น้อมันบ่
ค่ะ หน่อ
ขายนอเท่าใดบอกเพิ่นนั่นน่ะ
หน่อละ อั่น สิบห้าบาทค่ะ เพิ่นมาเอาอยู่สวนน่ะ
ถ้ามาเอาอยู่สวนสิบห้าบาท
อ๋อมาเอาอยู่สวนครับ
ค่ะ
ครับ
แต่
ถ้าให้ส่งให้ดิ
ซาวบาทค่ะแล้วแต่ระยะเนาะ
สามบาท
ระยะ
<chuckles>
สามสิบบาท
ตอนนี้บ่าวโลมอาจารย์กำลังจะบอกข่าวดีบอกเมื่อบ่นานวันเนี้ย
ครับ
ทางทางญี่ปุ่นเขาลงมาแล้วได้
อืม ตลาดกล้วยหอมเลยญี่ปุ่นนี่
แม้ตัวญี่ปุ่นลงมาเองผู้ผู้นำเข้าในประเทศญี่ปุ่นนี่ลงมาเบิ่งแปลงเกษตรกรเขาแล้วนะเขาต้องการเนี่ยประมาณสักสัปดาห์หนึ่งประมาณห้าถึงเจ็ดคอนเทนเนอร์ต่อสัปดาห์
แม่น
ป่าคอนเทนเนอร์หนึ่งกับบักใหญ่
สิบแปดตัน
สิบแปดตัน
กล้วยหอมทองเนี่ยสำคัญคือการปรับปรุงดินเขาต้องได้ก่อนก่อนที่เป็นดินจังซี่แม่นบ่เนี่ยเขาต้องโห้ยพวกพวกขี้ไก่ขี้งัวลงไปปรับสภาพปรับโครงสร้างดินคือเตรียมอาหารไว้ให้เขาให้ดีก่อน
บ่ ครับ บ่ อ๋อ
นะโคกตีมีเข้ากันดีๆเนี่ยเนาะ
ปรับปรุงดินก่อน
เออเพราะปรับปรุงดินเราเนี่ยเวลาปลูกให้สังเกตเบิ่งหัวมัน
ครับ
หัวมันซ้ำใดครับปลูกเลยหัวมันมาซ้ำนี่
แค่นี้บ่
เออขอมือนี่
ขอมือหนึ่ง
เออเนี่ยให้มันเลยหัวมันขึ้นมา
นิ้วยาวนิ้วสั้นบ่ได้ว่ากัน
ว้า อันนี้คือสั้นแท้นี่นะ
ครับจังว่านี่ละ
คือคือปลูกปลูกบ่ต้องเลิก
ครับ ครับ
ส่วนหลายกับบักจกเดี่ยวสองบักจกลองเบิ่งดูสาธิตอันนี้
บ่ เอา
อ่ะโอเคครับสาธิตครับสาธิต
สาธิตที่ได้บ่แม่นเฟกนี่
สาธิตเด้
อ่าลองลอง
อ่า
ครับ
เบิ่งอยู่กับนอทั้งหัวน้อยทั้งกระปุกน้อยนะลองเบิ่ง
ใส่
ควรอีก
เอาเอา
ประมาณเนี้ยนะ
เออนั่นถมลงไปบัดทีเนี่ย
เอียงวะถมเลย
เออ
อืม
จบแล้วบ่นี่
อันนี้เพิ่นเพิ่นปรุงดินแล้วเนาะเพิ่นตีพ่นใส่กันแล้วเนาะ
อืม แม่นเหยียบลงไปบัดทีเนี่ยเออแล้วทำเนี่ยปลูกกล้วย
อืม
มันนอน้อยเนาะ
อ้าว
บ่ยากใด
เบาลมงงพี่น้อง
อันนี้ปลูกกล้วยบ่บ่บ่ต้องหาสิบคุณหาสิบ
ซ้ำนี่ บ่
บ่บ่ต้องห้องก้นหลุมให้มันขึ้นล่าแล้วไหลบอกว่าต้องลองก้นหลุมต้องเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาลองก้นหลุมรับรองเจงมันขึ้นล่า
เอาไป
นี่แหละครับนี่ข้างล่างนี่ปลูกแบบนี้ทั้งเบิด
ไว้
นี่ครับใหญ่ขึ้นมา
สี่ร้อยต้นก็
ข้าวเดียว
ข้าวเดียวเท่านั้นแล้ว
มัน
ง่ายๆ
มันยาก
ค่ะว่าแต่ไปปรุงดินได้
แต่ว่า มันจะยากตรงปรุงดินก่อน
แม่น
ใช่ไหมเราต้องเตรียมดิน
แม่น แม่น
เฮามาซอยอย่างเกี่ยวกับต้นกล้วยต้นแต่ละต้นเนี่ย
อ๋อ ของอัน ของไอ้ทางมหาลัยเราเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ก็ลงมาช่วยในเรื่องของการเตรียมความพร้อมอย่างที่พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าในการผลิตกล้วยนี่บ่แม่นแค่ว่าว่า
ครับ
เออ เราสิขายใน อั่น ตลาดไอ้ของประเทศเราอย่างเดียว
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นการที่เราจะส่งออกได้นี่ สิ่งที่สำคัญเลยในการผลิตการเกษตรทุกสิ่งอย่างนี่ล่ะ
ครับ ครับ
คือมันต้องเป็นเกษตรปลอดภัย
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นักวิชาการก็เลยเข้ามา
เข้ามาซอย
เข้ามาช่วยเฮ็ดจั่งใดล่ะ
อืม
เออ เราจั่งสิสามารถให้ผลผลิตการเกษตรของเราเนี่ย กล้วยหอมทองเรานี่
ครับ
มันปลอดภัย
อืม
ก็เลยเอาองค์ความรู้ต่างๆนี่เข้ามา โดยเราก็ต้อง อ่า ทำงานร่วมกับของไอ้ ของศูนย์วิจัยและพัฒนาส่งเสริมการเกษตร
ปาดที่โท
เพิ่นสิได้เข้ามาช่วยในการตรวจ จี เอ พี ให้เรา
บ่
แม่น มันสิปลอดภัยได้
ส่วนกล้วยไทยบ้านเฮานี่ตรวจ จี เอ พี ตรวจ
โอ้ย แน่นอน ป๊าด บ่ได้ธรรมดาเดะ
โคตรโพด
เราก็ต้องตรวจให้มันได้มาตรฐาน
อืม
สมาชิกเขาได้หลายแปลงแล้วเด้
เนาะคะโอ้ได้หลายแปลงแล้ว
บ่แสดงว่ามาตรฐานตัวนี้มันสามารถส่งขายได้
อ่า ได้เป็นมาตรฐาน
เลย
เป็นมาตรฐานเบื้องต้นของการที่ว่าที่เราสิสามารถที่จะส่งออกได้
ปาดโธ่
นะคะเป็นเบื้องต้นที่จริงมาตรฐานในการผลิตการเกษตรมันมีหลายมาตรฐานหลาย
แสดงว่า เราเอาวิชาการมาเพิ่มโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรเฮาเพิ่มมูลค่าได้เลยได้แบบนี้เนาะ
โอ้ย ถูกต้องเลยไอ้
ครับ
ค่ะ ถูกต้องเลยไอ้โลม ไอ้ดินดำว่าซั่น <laughs> หลงสาวค่ะ
ลงเศร้า
เออหลงสาวล้ำพิษล้ำพิษเอาเอาไหมเอาไหม
ครับ <laughs> ปีที่สองแล้วไอ้ดินดำครับ
ครับผม
สกลนครโมเดล
แม่น
ยังต่อเนื่องบ่ครับสิเซาพากันเซาบ่นี่
ตั้งเป้าไว้ว่าอีกประมาณสักห้าปีครับ เพราะว่าไทบ้านรวยเบิดแล้ว
อ๋อห้าปีนี้ยืนได้แล้ว
แม่นครับ
เพราะว่าเขามีกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มอะไรต่างๆเพราะเราเราก็จะทำให้ยืนได้รวมกลุ่มกันได้
ถูกต้องครับ ครับ ครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ อ่า บอลลมครับ ตอนนี้ก็หน้านี้ปีที่หนึ่งเขาเฮ็ดเพียงแค่สองอำเภอ
ครับ ครับ
นะครับ มีอำเภอวานอนกับอำเภอบ้านม่วง
ครับ
นะครับ มาปีนี้เราพยายามขยายผล
ครับ
นะครับ โดยเราก็ได้รับงบประมาณจาก อ่า จังหวัดสกลนคร
โอ้
แม่นค่ะ
นะครับ อ่า จำนวนหนึ่ง ปีที่สองเนี่ยเขาก็สิได้งบประมาณพัฒนาเพิ่มขึ้นมาอีกหกอำเภอครับ
ป้า
จากสองอำเภอ สองสามปีข้างหน้าเขาสิคุ้มทั้งสิบแปดอำเภอให้ได้
ครับ
นะครับ โดยผลงานของปีที่แล้ว มันส่งต่อมาปีนี้นะครับแล้วทางจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็เพิ่มจำนวนเรื่อยๆ ความสำเร็จเดี๋ยวต้องถามประธานกลุ่มวิสาหกิจของเฮาว่าพี่น้องป้องไปในกลุ่มเฮานี่ถ้าเข้าเข้ามาแล้วท่านประธานเห็นว่าวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่เขาเปลี่ยนไปบ่ครับ
แม่น
ค่ะ เปลี่ยนไป เปลี่ยนค่ะ เพราะว่ารายได้ก็เพิ่มขึ้น
ครับ
กล้วยอะอาจจะเป็นรายได้เสริม แต่ว่าจะถือเป็นรายได้หลักได้เลย
ต่อไปนี่
ต่อรองจากทำนา
ครับ
ค่ะ
ป่านนั่นเลยนะเพราะว่าเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของสมาชิกได้เงินได้คำไปเพิ่มเติมมันคือเครื่องหมายอย่างหนึ่งเนาะไอ้ดินดำว่าโครงการสกลนครโมเดลมันคือโครงการที่ตอบสนองกับเกษตรกรที่แท้จริงเพราะว่าหยังถ้ามันบ่ดีก็สิปลูกแค่หยังเสียเวลาปลูกแค่หยังเพิ่มเติมนี่อีกจักไร่นี่ไอ้
สาม สามไร่ครับ
อีกสามไร่ปีที่แล้วปลูก
ไร่เดียวครับ
ไร่เดียวแม่นความเบาลงบ่ครับลองเบิ่งกันนะลองจักไร่เบิ่ง
แม่นครับแม่น แม่น
แม่นบ่
แม่นครับ
ลองเบิ่งจักไร่จักมันสิได้บ่จังซี่เนาะคือเกษตรกรก็จะเป็นอย่างนี้เสมอเขาเขาต้องลองก่อนเพราะว่าจะซุมื้อนี่เขาก็สิฮู้ว่าโอ้ยมันสิไปขายไสได้บ่ปลูกตามกันสิมีหม้องขายบ่พี่ๆก็จะคำนึงถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
แม่น ครับ
แม่นครับ
พอปลูกแล้วมาฮอดมื้อนี้สำเร็จเฮาก็เลยต่อเนื่องเป็นหยังพระอาจารย์ถึงเลือกมาวันนี้เนี่ยเลือกที่จะทำกับชาวบ้านแบบนี้
คือพระกับชาวบ้านเนี่ยเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าต้องอยู่นำกัน
ครับ
นะถ้าชาวบ้านอยู่ดีกินดี พระก็อยู่ดีกินดีคือกัน
ครับ
นะถ้าชาวบ้านลำบากแต่พระอยู่ดีกินดีเนี่ยอาจารย์ว่ามันบ่คัก
ครับ
อีกอย่างหนึ่งอาจารย์คิดแบบนี้นะว่าคือชีวิตเฮาเนี่ยเฮ็ดจังไดเฮาสิอยู่แบบมีคุณค่า
ครับ
นะการที่เฮาได้ช่วยเหลือได้เห็นคนคนหนึ่งประสบความสำเร็จในชีวิตเห็นคนคนหนึ่งได้ออกจากความยากจนได้อยู่ดีกินดีเนี่ยสิ่งที่เฮาได้คือความอิ่มใจ
ครับ
อาจารย์ว่านี่คือคุณค่าของความเป็นมนุษย์เลย
ครับดีใจครับไอ้ดินดำที่
ครับผม
ไอ้ดินดำพาผมมารู้จักกับโครงการสกลนครโมเดลจริงๆแล้วสกลนครโมเดลครับพี่น้องครับบ่มีแค่กล้วยหอมทองยังมีเรื่องราวต่างๆมากมาย
แม่นครับ
อันนี้คือภาพของเกษตรกรเฮาแท้ๆ
ครับ
บ่ได้ปลอมตัวมาเนาะ
บ่ครับ
บ่เนาะ
บ่ครับ
บ่แม่นเป็นอาจารย์เป็นหยังตัว เป็นเกษตรกรแท้จริง
อันนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับบ่าวลมผมไอดินดำสิพาบ่าวลมนี่ไปทุกกิจกรรม
แม่น เอาให้ฮู้กันไปข้างหนึงเลยเนาะว่าเป็นแบบใด
นะครับแม่นครับปีนี้เอาให้ดัง
จริงๆแล้วพี่น้องสามารถติดตามความเคลื่อนไหวในเพจสกลนครโมเดล พี่น้องสิได้เห็นเรื่องราวของความรู้องค์ความรู้ต่างๆ ผู้ใดที่เป็นเกษตรกรที่อยากต้องการที่จะพัฒนาความรู้ ผมว่าอีกหม่องหนึ่งห้องเรียนออนไลน์ของเราคือเพจสกลนครโมเดล ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับเมื่อนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ให้
ค่ะ
บ่าวโรมรายงานอยู่ในใจกลางป่าอำเภอวานอนครับพี่น้องครับป่ากล้วย ขอบคุณครับ